วันนี้หลงทางมาบังเอิญ สวยมากเลยค่ะ น่าจะเป็นสวนสาธารณะของบ้านหนองตะไก้หมู่ที่ 6 ตำบลโอโลนะคะ ตรงนี้น่าจะพัฒนาในการปลูกป่า ตอนนี้น่าจะเป็นสันเทือกเขาภูแลนคาเนาะ เนี่ยน่าจะมีโครงการปลูกป่าไม้มาเสริมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สองข้างทางนี้ก็น่าจะปลูกต้นไม้ที่มันกินได้เนาะ ชาวบ้านเขาก็จะได้สวยด้วย เก็บกินได้ด้วย สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย ถ้าเราทำดีๆ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะเนี่ย จริง เออ เนี่ย เอาเรือมาลอยสักลำหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวแบบ แต่เส้นทางก็ไม่ค่อยดีเนาะ หรือว่าเรามาผิดเส้นทางก็ไม่รู้ สวยนะเนี่ย เขามีสวนสาธารณะเลย มีสิ่งแวดล้อมที่น่าจะพัฒนาต่อไปเนาะ แต่ว่าเขาไม่พัฒนากัน สวยดีอ่ะ ใช่ เห็นไหม ชาวบ้านเขาก็มากันเยอะใช่